สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็ ป้าคำใสก็จะมาไลฟ์ มาทำคลิปนะคะ นี่ค่ะ กางเกงนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ก็คือ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้ก็ 600 พร้อมส่งนะคะ ชุดนี้ อันนี้ ตัวนี้ก็ 300 พร้อมส่งนะคะ กางเกง อันนั้นก็ 650 พร้อมส่งนะคะ ชุดนี้ก็ 600 พร้อมส่งนะคะ ชุดนี้ก็ 600 พร้อมส่งค่ะนะคะ อันนี้ก็สวยๆ นะคะ 300 พร้อมส่งนะคะ นี่ค่ะ 300 พร้อมส่ง ผ้าฝ้ายแล้วก็ผ้าแบบกางเกงย้อนยุคนะคะ ก็เดี๋ยวป้าคำใสก็จะโชว์ให้ดูนะคะ กระโปรงนะคะ กระโปรง กระโปรงเนาะ นี่ค่ะ กางเกงนะคะ กางเกงก็เหลืออันนี้ เหลือนอกจากในหุ่นก็เหลืออันนี้ตัวเดียวนะคะ กางเกงขาสี่ส่วนนะคะ นี่ขาสี่ส่วนนะคะ ใส่ได้นะคะ เท่าป้าคำใสก็ใส่ได้ มันมียางยืดนี่ค่ะ ข้างหลังยางยืดได้นะคะ ก็ 300 พร้อมส่งนะคะ 300 พร้อมส่ง ก็จะมาโชว์กระโปรงนะคะ นี่ค่ะ กระโปรงค่ะ นี่ อันนี้ก็ 300พร้อมส่งนะคะ300พร้อมส่งนะคะ ตัวที่สองนะคะ นี่ค่ะ300พร้อมส่งมีกระเป๋าด้วยนะคะนี่ สวยนะคะนี่ สวยมากเลยค่ะ กระโปรงผ้าฝ้ายแท้นะคะ300พร้อมส่ง มัน ผ้าคามแต่คนละลายนะคะนี่ คนละลายมีกระเป๋าด้วยนะคะ มีกระเป๋าด้วยค่ะนี่ กระเป๋าก็ลึกๆนะคะนี่ สุดแขนก็ยังไม่นั้นอยู่นะคะก็300พร้อมส่งนะคะ300พร้อมส่งกระโปรงเสลียงนะคะถึงหน้าแข้งนะคะป้าใส่นะ ถึงหน้าแข้ง แล้วก็ มีนี่ค่ะใกล้จะหมดแล้วนะคะ มีกระเป๋าด้วยนะคะนี่ค่ะ300พร้อมส่งนะคะ300พร้อมส่ง สีสวยทั้งนั้นเลยนะคะนี่ค่ะ สีสวยๆเลยนะคะ300พร้อมส่งมีกระเป๋าด้วยนะคะ มีกระเป๋าใส่ ผ้าถุงนะไม่มีกระเป๋าอันนี้ใส่ กระโปรงนี้ก็เหมือนผ้าถุงนะคะเข้าวัดเข้าวาได้นะคะก็300พร้อมส่งนะคะ300พร้อมส่ง นี่ค่ะอันนี้ลายตัว S นะคะ ตัว S ค่ะ300พร้อมส่งนะคะ300พร้อมส่งนะคะ ก็ตัวสุดท้ายนะคะ มี7ตัวเท่านี้นะคะ7ตัวเท่านี้นะคะ นี่ค่ะ สีออกม่วงนะคะม่วงอมนะ สีชมพูนะคะม่วงอมสีชมพูนะคะนี่ค่ะ สีสวยๆมากเลยนะคะนี่ ก็300พร้อมส่งนะคะก็มีอยู่7ตัวนะคะ มี7ตัวเท่านั้นนะคะ ผ้าขม้าหมักโคนนะคะก็เสลียงนะคะ ตัวนี้จะเป็นเสลียงนะ เดี๋ยวจะมัดไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็นุ่มๆนะคะผ้าเสลียงนะคะ แบบคลุมเข่าค่ะเสลียงนะคะ ก็มีกระเป๋าด้วยนะคะนี่ค่ะ มีกระเป๋านี่ค่ะ กระเป๋านะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะสีสวยๆทั้งนั้นเลยตัวที่หนึ่งนะคะเนี่ย ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ ตัวนี้ก็ตัวที่สองนะคะ สวยๆนะคะตัวที่สองค่ะนี่ ตัวนี้ก็จะตัวที่3นะคะ สีส้มอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ ส้มฟ้านะคะ ส้มฟ้าขาว สีครีมนะคะ อันนี้สีส้มอมม่วงนะคะ ส้มอมม่วงนะคะ สีส้มอมม่วงอันนี้ นี่ค่ะ แบบเสลียงนะ ส้มอมม่วงนะคะ มีกระเป๋าด้วยนะคะ นี่ค่ะ 4ตัวแล้วนะคะ ตัวที่5นะคะ นี่ค่ะ ตัวที่5นี่ก็สวยอลังการงานสร้างนะคะ ตัวที่5นะคะเนี่ย เสลียงนะคะ ตัวที่5 300พร้อมส่ง ตัวที่6นะคะนี่ค่ะ ตัวนี้ก็สีน้ำตาลออกเขียวละมุนนะคะ300พร้อมส่งค่ะ300พร้อมส่งนะคะ ตัวที่6นี่ก็ตัวที่7นะคะ นี่ค่ะ ตัวที่7นะคะ สวยมากเลยนะคะ ตัวที่7ผ้าเสลียงแบบผ้าฝ้ายแท้ก็7ตัว ผ้าขม้าหมักโคลนนี่ก็7ตัวนะคะเสลียงนะคะ นุ่มๆนะคะนี่ค่ะ7ตัวค่ะ แล้ว เสื้อ สีดำนะคะ ดำภูไทยนะคะ300พร้อมส่งนะคะ300พร้อมส่งค่ะ300พร้อมส่ง อันนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะ300พร้อมส่งนะคะ ใส่กับผ้าถุงนะคะ ก็สวยนะคะ อันนี้300พร้อมส่ง เสื้อภูไทยค่ะ อันนี้จะเป็นเสื้อคลุมนะคะนี่ค่ะ เสื้อคลุมนะคะ อันนี้ก็300พร้อมส่งนะคะ เราไปไหนมาไหนแดดออกแล้วก็กลัวแขนดำก็คลุมด้วยนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยๆนะคะ300พร้อมส่งนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็อีกทรงหนึ่งนะคะ อันนี้ ทรงคอจีนนะคะ300พร้อมส่งนะคะ อันนี้ก็300พร้อมส่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ 300 พร้อมส่งนะคะ 300 พร้อมส่งอ่ะ อันนี้หุ่นน้อยเล็กนะคะ แต่ว่าเสื้อมันตัวใหญ่กว่านะคะ นี่ค่ะ 300 พร้อมส่งนะคะ เสื้อนี้สีครีม อันนี้สีน้ำเงินค่ะ ผ้าฝ้ายแท้นะคะ อันนี้ก็สีขาวนะคะ เสื้อผู้ไทย 300 พร้อมส่งนะคะ 300 พร้อมส่งค่ะ อันนี้กระโปรงเสลียงนะคะ กระโปรงเสลียงนะคะ คิดว่ามันจะอยู่ทางอื่นนะคะ ก็อยู่ตรงนี้เองเนาะ นี่ค่ะ มีหลายสีนะคะ ถ้าสนใจก็โทรมาหาป้าคำใสได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบออกระบายนะคะ อันนี้ระบายนะคะ นี่ค่ะ มีหลายสีนะคะ ตัวนี้ก็มีหลายสีค่ะ นี่ค่ะ กระโปรงสั้น กระโปรงแบบ อันนี้จะมีระบายให้นะคะ ใส่เป็นระบายระบาย ก็เหนื่อยซะแล้วนะคะ ก็ป้าคำใสก็จะขนของเข้าร้านเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ